ใครที่ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ก็อย่าลืมมาดูแลในส่วนของปลายของมอเตอร์แกนตรงนี้นะครับ นะถ้าเราบางที ใช้ไปนานๆแล้วเราไม่ได้ดูแลรักษา มันก็จะหนึ่งก็คือจะขึ้นสนิมนะครับเพราะเป็นเหล็กสองก็ทำให้ฝืดหมุนยากเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับ เราก็แกะออกมานิดนึงแล้วเราก็หยอดไปที่ตรงแกนเฉพาะเพลาหมุนนะครับ นะจะใส่เข้าไปข้างในนะ จะใส่เข้าไปในมอเตอร์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ เราใส่ไปแล้วเราก็หมุนดูแลนะครับ หมุนนะเพราะฉะนั้น พอเราดูแลตรงเนี้ยนะครับน็อตตัวนี้ ก็จะใช้ได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็แกนมอเตอร์ตรงนี้ก็จะใช้ได้นานขึ้น นะพอเรา ดูแลเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไป นะครับนะเราใส่เข้าไปแล้วเราก็ นะใส่ใบมีดนะครับ ใส่ใบมีดแล้วก็ใส่ แหวนรองน้ำมันเครื่องนี่นะครับน้ำมันเครื่องใหม่ๆเก่าๆได้หมดนะครับเล็กๆน้อย นะเพราะฉะนั้นก็จะยืดอายุการใช้งาน นะของตัวแกนนะครับ ตัวแกนน็อตตัวนี้ อย่าลืมนะครับนะใช้แล้วต้อง ดูแลรักษานะครับนะหยอดน้ำมันบ้างนี่ครับ ก็เรียกว่าก็จะยืดอายุการใช้งาน ไม่เช่นนั้นถ้าเราไม่หยอดน้ำมันเลยนะครับ นะเราไม่ดูแลรักษาเลยเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะติดตัวน็อตตัวนี้กับแกนเนี่ยมันจะเป็นขึ้นสนิมแล้วจะติด แล้วก็หมุนยาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอุปกรณ์เพิ่มขึ้น หรือว่าถ้าทิ้งไว้นานๆ อาจจะต้องตัดแกนของมอเตอร์ ซึ่งการตัดแกนของมอเตอร์ก็เท่ากับ ทำให้แกนสั้นลง แล้วบางทีเราอาจจะต้องซื้อมอเตอร์ใหม่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ นะขอฝากครับเทคนิคการดูแลนะครับ เทคนิคการดูแลเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้ ได้ นี่ก็ยังนะ ทุกวันนี้นะครับหญ้าไร้สายอยู่นะครับ ก็อย่าลืมดูแลรักษานะครับ บางทีตรงนี้ ก้านตรงนี้อาจจะมีสิ่งสกปรกอยู่ทำให้ตัวนี้มันไม่สามารถล็อกได้ดี ก็อย่าลืมหยอดน้ำมันนะครับ นะเราก็วิธีการหยอดเราก็หยอดน้ำมันลงไปที่ก้านตรงนี้นะครับ นะก้านตรงนี้ หยอดน้ำมันลงไปครับเนี่ย สักเล็กน้อยสัก 2-3 จุด นะ เพราะว่าเวลาเราขยับเนี่ย มันก็จะทำให้ก้านเนี่ยตรงนี้นะครับก้านตรงนี้ที่มีลูกกลมๆคอยล็อกเนี่ย มันก็จะโดนน้ำมันแล้วก็จะล็อกได้ดีนะครับนี่คือวิธีแก้ปัญหา บางทีถ้าเราไม่หยอดเลยเนี่ยบางทีตัวที่เป็นลูกตรงเนี้ย มันไม่ทำงาน พอมันไม่ทำงานมันก็เลยล็อกทำให้เราล็อกไม่อยู่นะครับเห็นไหมตอนนี้ก็ดีขึ้นละ ครับนี้ที่วิธีแก้ปัญหานะครับ เห็นไหมก็ล็อกดีขึ้นบางทีถ้าเราไม่ใส่ บางทีมันล็อกไม่อยู่ครับมันรูดเพราะว่าตัวนี้มันไม่ขยับ ตัวที่อยู่ข้างในนี้นะมันไม่ขยับนะครับวิธีแก้ปัญหา ครับ